ดี พี สวัสดีครับ วันนี้ ดี พี นะครับขอนำเสนอวิธีการใช้งานตัวกล่อง CarPlay Android Box นะครับ ซึ่งใช้ร่วมกันกับจอรถยนต์นะครับ ที่มีระบบฟังก์ชัน Apple CarPlay นะครับ โอเค ก็วิธีการใช้ง่ายมากนะครับ เพียงเราเสียบตัวกล่องนี้นะครับ เข้าไปที่ช่อง ยู เอส บี ของตัวจอติดรถยนต์ที่มาเดิมๆจากโรงงาน ซึ่งต้องให้มั่นใจว่าจอของท่านนั้นรองรับ Apple CarPlay นะครับ เมื่อเสียบแล้วจอจะทำการเชื่อมต่อแล้วก็บูตระบบตัวกล่องขึ้นมาให้นะครับ เมื่อบูตสำเร็จก็จะมาอยู่หน้านี้เลยนะครับ หน้านี้เลย ทีนี้ทีนี้นะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยง่ายมากเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ได้ซื้อจากร้าน ดี พี ประดับยนต์ไปนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก็ขอให้ลูกค้านะครับทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ วิธีการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็มาที่การตั้งค่านะครับ เมื่อมาที่การตั้งค่าแล้วเลื่อนหน้าจอขึ้นไป มาที่บัญชีครับ กดที่บัญชีนะครับ แล้วก็ทำการเพิ่มบัญชีเข้าไปนะครับ กดเลือก Google นะครับ กดเลือก Google เมื่อสักครู่หนึ่งรอสักครู่หนึ่งเขาก็จะเชื่อมโยงเข้าสู่ระบบการลงชื่อเข้าใช้นะครับ ลูกค้าก็ทำการใส่อีเมลของตัวเองลงไปนะครับ พร้อมกับเบอร์ตัวรหัสนะครับ หลังจากนั้นไปเนี่ยเขาอาจจะถามถึงเบอร์โทร แล้วก็ระบบยืนยันสองขั้นตอนนะครับ ก็ดำเนินการตามขั้นตอนไปนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือหน้าจอหลักนะครับ ด้านข้างก็จะมี sidebar นะครับ เป็น side menu ก็มีปุ่ม back นะครับ ปุ่ม Home อันนี้ก็คือ Recent App นะครับ ก็เป็น backlog ของตัวแอปพลิเคชันที่เคยเปิดนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีสัญญาณเชื่อมต่อบลูทูธกับ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มีนาฬิกานะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็แสดงสถานะการเล่นเพลงนะครับ เช่นเราเล่นเพลงใน YouTube ก็จะมาขึ้นที่นี่ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมีการเชื่อมต่อบลูทูธกับมือถือของท่านนะครับ ถ้า Music ถ้าในกล่องเรามีการเสียบ Memory Card นะครับเข้าไปก็สามารถเล่นเพลง Music ได้โดยตรงนะครับ ก็ในที่นี้เนี่ยในกล่องนี้ผมไม่มีเพลงนะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นการตั้งค่าแล้วก็การนำทาง การนำทางนี่ก็จะเชื่อมโยงกับแอปพลิเคชันของทางร้านที่ติดตั้งให้นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน Sygic นะครับ Sygic ก็จะมีการถามยืนยันเพื่อขอใช้ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส ซึ่งตัวกล่องนี้เนี่ยจะมี จี พี เอส ในตัวนะครับมี จี พี เอส ในตัวรับสัญญาณ จี พี เอส ได้นะครับ ในนี้ก็จะมีช่องใส่ Memory Card แล้วก็ ตัว Micro SIM นะครับ ซึ่งก็นั่นหมายความว่ากล่องนี้เนี่ย สามารถใส่ซิมนะครับเล่นเน็ต สี่จี ได้ แล้วก็แชร์ Hotspot ให้กับเครื่องอื่นๆได้ด้วย นะครับ โอเค ผมกด Home กลับมา เมนูถัดมานะครับ เลื่อนจากซ้ายไปขวาอ๋อ จากขวาไปซ้ายขออภัย นะครับ ก็จะมีเมแอปพลิเคชันวิดีโอนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธเพลงนะครับ กับมือถือแกลเลอรี่เครื่องติดตาม เครื่องคิดเลขเขาแถมมาให้นะครับ ถ้าอยากใช้ก็ใช้ ถ้ากดคานี่ก็คือจะเด้งไปหน้าหลักของจอเดิมนะครับ ในนี้ก็จะมีเรื่องของตัว ลิงก์หน้าจอกับมือถือได้อีกนะครับว่าลิงก์ซ้ำซ้อนกันเข้าไป มี Google Map นะครับ มี Multiplay ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับมือถือ มี Netflix ให้ทำแบบลูกค้าที่มี User นะครับ เชื่อมต่อ Netflix ใส่เข้าไปได้เลย นะครับ Play Store นะครับ ก็ถ้าหากต้องการจะลงติดตั้งแอปอะไรเพิ่มเมื่อลงชื่อเข้าใช้แล้ว เข้าที่ Play Store ได้เลยครับนะครับ กดเข้าไปนี่ก็ค้นหานะครับแอปที่เราต้องการนะครับ แต่ต้องระวังนะครับ ติดตั้งแอปเยอะๆ เครื่องก็ช้าไปด้วยเช่นกันนะครับ โอเค กลับมามีตัวแอปบันทึกเสียงแอป YouTube ครับ อันนี้แอป YouTube Standard นะครับที่มีให้ซึ่งก็จะมีโฆษณาให้ท่านตามปกตินะครับ เมื่อกดเปิดเพลงใดๆ ก็ จะมีโฆษณานะครับประมาณนี้นะครับ โอเค เมื่อกด Home นะครับ YouTube เขาก็จะตัดของเขาไปเองนะครับ อันนี้มีโปรแกรม Google Drive นะครับสำหรับทางร้านค้าจะส่งไฟล์ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นพิเศษ นะครับ แอปไซจิกว่าไปแล้วนะครับ แอป Waze นะครับ อันนี้ก็เป็นแอปนำทางอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ช่วยนำทางนะครับ ซึ่งเป็นเครือข่ายของ Google Map นั่นเองนะครับ Google ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ค้นหาเส้นทางนำทาง ซึ่งเขาจะพิเศษคือมีตัวแจ้งเตือนกล้องจับความเร็วและก็ระบบ สภาพจราจรนะครับ โอเคมีแอป Radio นะครับ วิทยุนะครับ วิทยุนี้จะเป็นแบบวิทยุออนไลน์ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต นะครับ ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต แล้วก็สามารถฟังเพลงฟัง เอฟ เอ็ม ได้ทั่วโลกเลยนะครับเนี่ยนะครับทั่วโลกเลย ในที่นี้ผมก็จะตั้งค่าให้เป็น ประเทศไทยก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า เราไม่น่าจะลูกค้าจะไม่น่าจะไปฟังประเทศอื่นเนาะ นะครับ เราเลือกเป็นไทย นะครับ เมื่อเลือกเป็นไทยแล้วผมก็เราก็จะมา ใกล้ๆฉันนะครับ ใกล้ๆฉันเดี๋ยวรอสักครู่แล้วเขาก็จะ จูนหาสถานีเนี่ยมาแล้วเนี่ยสมมุติเราชอบฟัง Green Wave อ่านะครับ Green Wave ก็มีเพลงให้ฟังเลยเห็นไหม นะครับต้องการกดหยุดนะกด Start เพื่อจดจำเป็น Favorite ไว้นะครับ นะครับแอปเพลงนี้ต้องกดหยุดนะครับถึงจะหยุด โอเคกด Home ออกมาเนาะ มีแอปไม้กวาดครับ อา วี จี นะครับเอาไว้ทำความสะอาดขยะในเครื่องครับ เวลาเราใช้ไปเยอะๆเนี่ยเหมือนมือถือเลยจะมีขยะเราก็มีแอปนี้ให้สำหรับลูกค้านะครับ เลื่อนถัดไปนะครับก็จะมีแอปดูทีวีนะครับแอปดูทีวีนะครับซึ่งแอปนี้ก็จะมีทีวีให้ดูนะครับ มีแอป YouTube แบบไม่มีโฆษณาครับผม อันนี้เป็นไฮไลท์ของทางเราเลยนะครับสามารถเปิด YouTube ดูนะครับโดยที่ไม่ต้องมีโฆษณานะครับก็เสียงเสียงนี่ก็เร่งได้จากปุ่มได้เลย นะครับเปิดจากจุ่มได้เลยนะครับ โอเคนะฮะ กดย้อนนะครับกดย้อน กด small แล้วก็กด back ไปแล้วกดเนี่ย นะแอป YouTube เราก็จะมีหน้าจอ pop up ด้วยนะครับ YouTube อันที่สองมีอีกนะครับก็เป็น GoTube นะครับก็เป็นแอปที่เอาไว้ดู YouTube เหมือนกันนะครับ เราก็มีให้นะครับเผื่อว่า อีกอันใช้ไม่ได้เราก็มีอีกอันให้นะครับโอเคไหมฮะ อ่าเราจะมีสำรองให้เสมอนะครับป้องกันเพื่อให้ลูกค้าได้มีเพลงได้ดูได้ใช้ตลอดเวลานะครับเนี่ยครับ นี่ก็มาแล้วนะครับโอเค กด back กด back กดย้อน สุดท้ายนะครับก็จะมี Google Assistant นะครับ อย่างเช่นเราจะเปิดเพลงโอเค Google เปิดเพลงเพราะๆ
กำลังเปิดเพราะเพราะ
นั่นไงเห็นไหมฮะเจ๋งไหมโอเค Google
แพงกว่าก็ดีกว่าจริงเหรอ
นำทางไปเชียงราย
เส้นทางที่ดีที่สุดในการเดินทางด้วยรถยนต์ไปเชียงรายคือถนนหมายเลขหนึ่ง และจะใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงห้าสิบสองนาที
เป็นไงครับ ก็กล่องเนี้ยสเปคแรงพอสมควรนะครับ แรมสี่ รอมหกสิบสี่ Snapdragon แปดห้าศูนย์ ซี พี ยู ความเร็วสูงสุด สอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ หก คอ ซึ่งก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับใช้กับจอได้กับทุกรุ่นที่มี Apple CarPlay นะครับนี่คือฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้กรุณาอุดหนุนทางร้านไปนะครับก็จะมีแอปเหล่านี้ให้กับทุกๆท่านนะครับ โอเคนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่สนับสนุนร้าน ดี พี ประดับยนต์สนใจสินค้าบริการโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก สาม นะครับแล้วก็อย่าลืมแวะชมเพจของเรานะครับเพจ ดี พี ประดับยนต์นะครับเรามีทั้ง YouTube นะครับ YouTube ก็ ดี พี ประดับยนต์ TikTok ก็ ดี พี ประดับยนต์เช่นเดียวกัน นะครับขอบคุณที่รับฟังผลงานแล้วก็ รับวิธีการใช้งานจากทางเรานะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ